เลี้ยงนกอะไรเนี่ย
นกเอ่ออะไรจำชื่อไม่ได้แล้ว Hummingbird
Hummingbird อ่ะ Hummingbird แล้วนะ เจ้าเดี๋ยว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 
อะไรเปิด
อยู่ในร่มอยู่หรอกเดี๋ยวมาให้มันบินออกมา
อะไรเปิดฝาแล้วนะ
เดี๋ยวจะเปิดฝาแล้วครับ
แป๊บนึงจะได้แป๊บนึงจะได้
เดี๋ยวจะปล่อยผีเสื้อได้เปิดได้ไหมลูก
เปิดยังไงอ่ะ มันเปิดแบบไหนอ่ะ
นั่นแหละเปิดดึงขึ้นลูก
เอีย แล้วเปิด
ได้ถือไว้แน่นๆนะลูก ถือไว้นะ
เปิดเจ้าผีเสื้อ
นี่ไหนดูซิไหนเรามีดูข้างในซิ
ไป มันร้อนแล้ว ผีเสื้อไฟ
โอ้
ใจใจใจอ่ะ
อะ เออจะได้เอามันเก็บ
มันติดมันติดเอาเอาใบไม้ออกก่อนก็ได้ เดี๋ยวนะจะจะได้จับไว้จับไว้แน่นๆอ่าเจ้าผีเสื้อ
จะไม่ เอ้ยเอามาแล้วเอามาแล้ว
เสื้อไป
เอามาแล้ว
ไปเจ้าไปหาเกสรไป
โอ้ ย
บ๊ายบาย
ไปแล้ว bye bye จะได้ก็ bye bye อะแล้วมันขึ้นไปอยู่บนนู้น
อ้าว
<laughs> มันขึ้นไปอยู่เกาะอยู่บนกิ่ง
เดี๋ยวจะได้ค่อยไปหามันดูแลมันใหม่ใช่ไหมลูก
เออ มันขึ้นไปเกาะอยู่บนกิ่งตรงนั้น อื
เนี่ยต้นกำเนิดคือมันเดินมาตรงเนี้ยป๊าป๊าก็เห็นแล้วป๊าป๊าก็เลยจับ
ม อื
ลงมาให้เจไดเลี้ยงไง
มในที่สุดก็ได้ปล่อยผีเสื้อแล้ว
นี่อาจจะเป็นสัตว์ตัวแรกที่เจเลี้ยงสำเร็จแต่ก็ได้นะ ใช่ไหม
<laughs> ไหนเอา
ใช่
บ๊ายบายก่อนเจบ๊ายบายป๊าป๊าก่อน
มาเททิ้ง นี่
บ๊ายบาย
เททิ้งลูกเอา
มันอยู่นู่น
อย่าเอาใบไม้มานั่นใหม่
ไหนมันอยู่ไหนอ่ะ โอ้มันบินไปแล้ว
ไปแล้ว